ค่ะไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่ท่าอากาศยานทหารกองบินหกหรือว่าบนหกนะคะขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็สื่อมวลชนยังคงเฝ้าติดตามการรอรับร่างของนายทหารกองทัพอากาศทั้งสามนายค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะกับคุณวรภัทรพัทยกุลรายงานจากท่าอากาศยานทหารบนหกค่ะคุณวรภัทรคะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับบรรยากาศที่บนหกขณะนี้นะครับยังคงมีเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ผู้สื่อข่าวนะครับเตรียมมารอรับร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามนายซึ่งเป็นทหารของกองทัพอากาศนะครับซึ่งจะเคลื่อนศพมาที่บริเวณบนหกครับ หลังจากที่กองทัพอากาศได้แจ้งกำหนดจัดพิธีรับร่างนักบินและช่างประจำเฮลิคอปเตอร์คือนาวาอากาศตรีพสิทธิ์เตชะเสนนักบินที่หนึ่งเรืออากาศเอกอลงกรณ์จันกระจ่างนักบินที่สองและพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษานายช่างเครื่องที่ประสบอาอากาศยานประสบอุบัติเหตุนะครับบริเวณพื้นที่ระหว่างเขาชะเมาจังหวัดระยองและเขาวงตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมว นะครับจังหวัดจันทบุรี โดยขณะนี้กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ พร้อมทหารเกียรติยศหนึ่งกองร้อยไปรับร่างนายทหารทั้งสามนายตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคาดว่าจะถึงสนามบินอู่ตะเภาแล้วหลังจากนั้นจะส่งมายังบนหกต่อไปครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทหารกองทหารเกียรติยศที่ประจำอยู่บนหกได้เตรียมรถเกียรติยศของทัพอากาศไว้สำหรับเคลื่อนย้ายร่างของทั้งสามนายที่เสียชีวิตเพื่อนำไปยังโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและก็รอกำหนดการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยเบื้องต้นนะครับจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่ฌาปนกิจสถานนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในวันพรุ่งนี้ครับ ทั้งนี้กองทัพอากาศได้ปูนบำเหน็จพิเศษแปดขั้นพร้อมกับเงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้แก่ญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตครับแล้วก็นายทหารที่เสียชีวิตจะได้รับพระราชทานยศและเครื่องราชอิสริย ขออภัยครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยนาวากาศตรีพสิทธิ์เตชะเสนเป็นพลอากาศโทเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภก มงกุฎไทยพร้อมเงินสงเคราะห์ข้าราชการที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สามล้านเก้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท เรืออากาศเอกอลงกรณ์จันกระจ่างเป็นนาวาอากาศเอกเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตริตาภรณ์ช้างเผือกพร้อมเงินสงเคราะห์ข้าราชการที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สองล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสาม บาทรวมถึงพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษาเป็นพลอากาศเอกเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุรถาภรณ์มงกุฎไทยครับพร้อมกับเงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ร่างของข้าราชการทหารที่เสียชีวิตเดินทางมาถึงบริเวณบนหกแล้วนะครับผู้บัญชาการกองทัพอากาศพร้อมกับนายทหารระดับสูงนะครับจะเป็นผู้นำขบวนร่างทั้งสามนายไปที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับซึ่งทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่พร้อมกับรายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศกันครับแต่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวรภัทรพัทยกุลรายงานมาจากท่าอากาศยานทหารนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ตกที่เขาชะเมานี่นะคะวันนี้ก็นำไปสู่ประเด็นที่หลายคนก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มีอายุการใช้งานเกือบห้าสิบปีด้วยกันนะคะเพราะอาจจะต้องมีการจัดซื้อใหม่หรือไม่เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันได้ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
รุ่นฮิวอี้นี่ตกถึงสามเครื่องด้วยกัน
ใช่ค่ะซึ่งนายก
นะคะ